สวัสดีครับเช็คอิน NODE UBON วันนี้นะครับกับ episode นี้เรายังอยู่กันที่เรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กสมวัยครับกับอีกหนึ่งพื้นที่ที่สำคัญเหมือนกัน เรายังอยู่กันที่ของพื้นที่ของอำเภอเดชอุดมครับซึ่งพื้นที่นี้นะครับ มี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งในส่วนของอบตหรือว่าทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลเนี่ยได้ร่วมกัน ขับเคลื่อนงานโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาการเด็กสมวัย ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ พื้นที่หนึ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นการทำงานกันอย่างเข้มข้นเหมือนกันก็คือพื้นที่ของ ตำบลนาส่วงนะครับซึ่งพื้นที่นี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่จากทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลเนี่ยเป็นแม่งานในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับ พี่เขาเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางผลทวีประสานดีนะคะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานนะคะ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาส่วงนะคะ ค่ะสำหรับ บอกเล่าถึงพื้นที่นะคะตอนแรกเริ่มต้นของโครงการนะคะ เราได้มีการสำรวจนะคะ เด็กนะคะของเรานะคะในพื้นที่นะคะ เพราะว่านะคะ ในเขตตำบลนาสวงเราจะรับผิดชอบทั้งหมด เขตอบตนะคะ9หมู่บ้านนะคะ ซึ่งจะมีหมู่บ้านที่หมู่ที่2นะคะ บ้านเสาเล้าหมู่ที่4นะคะ บ้านเสาเล้าเหมือนกันหมู่ที่5บ้านม่วงนะคะ แล้วก็หมู่ที่6นะคะ บ้านกระเบื้อง หมู่ที่7บ้านหนองบัว หมู่ที่8บ้านกุดยางนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่เป็นเขตของเทศบาลนะคะ ในของหมู่ที่8แล้วก็หมู่สุดท้ายก็คือหมู่ที่9บ้านนาวแคนนะคะ อันนี้เราก็จะแบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีทั้งเทศบาลแล้วก็อบตอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นหมู่ที่11บ้านโนนกระแตนะคะ แล้วก็หมู่ที่12บ้านโนนจิกนะคะ ซึ่งในพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่52ตารางกิโลเมตรนะคะ มีเด็ก0ถึง5ปีนี่ที่พบว่ามีความเสี่ยงนะคะ แล้วก็เรียนอยู่ในชั้นระดับอนุบาลของเรานะคะ ทั้งหมดเตรียมอนุบาล 14 คนนะคะ ชั้นอนุบาล 21 คนนะคะ รวมเด็กที่อยู่ในศูนย์เด็กของเรานะคะ ทั้ง2ศูนย์นะคะ อยู่ที่57 คนนะคะ ทั้งหมดเลยคือศูนย์ของฝั่งอบตจะมีทั้งหมด3ศูนย์นะคะ มีศูนย์โนนจิกศูนย์โนนกระแตนะคะ แล้วก็บางส่วนก็จะมาเรียนอยู่ศูนย์ของเทศบาลนาสวงนะคะค่ะสำหรับความเป็นมาของเรานะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องทำโครงการร่วมกับสสสนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ดีนะคะที่ ที่ได้รับงบประมาณมานะคะเพราะว่าทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถามว่ามีงบประมาณในการดำเนินการเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กไหมก็มีนะคะเพราะว่าได้รับงบสนับสนุนจากเทศบาลอบตเหมือนกันนะคะแต่ ในส่วนของในการที่เราจะมาพัฒนาเครือข่ายของเรา มันยังไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าในด้านอุปกรณ์ในด้านการอบรมฟื้นฟูให้กับอสมต่างๆก็ยังไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าในแต่ละปีนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะหรือว่าคุณครูนะคะแล้วก็อสมต่างๆนะคะจะได้อบรมฟื้นฟูแค่ปีละ1 ครั้งนะคะซึ่งจะเป็นแค่ตัวแทนครบทั้งหมดนะคะจะได้แค่2ท่านอย่างนี้ค่ะในแต่ละพื้นที่นะคะซึ่ง ของเขตอบตมี9หมู่บ้านก็จะไปได้แค่2คนซึ่งยังไงก็ไม่เพียงพอสำหรับการที่จะมาใช้นวัตกรรมตรงนี้หรือว่าในความรู้ตรงนี้มาทำกับเด็กในพื้นที่ซึ่งเด็กเราเยอะนะคะถ้าอสม2คนต่อเด็ก57ยังไงก็ไม่ทันแน่นอนนะคะเพราะเด็กแต่ละคนในการประเมินพัฒนาการเด็กต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างมากเพราะว่าเด็กไม่ได้นิ่งนะคะเด็ก0-5 ปีเป็นเด็กที่วิ่งเล่นนะคะทุกอย่างนะคะอยู่ในนั้นนะคะเราก็เลยมองเห็นความสำคัญนะคะก็เลยได้ร่วมกับทางสสสนะคะในการทำโครงการนี้นะคะเพื่อรองรับ การพัฒนานะคะสำหรับอสมแล้วก็พื้นที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาของเรานะคะซึ่งจะเห็นว่าจากการเข้าร่วมโครงการนะคะของสสสนะคะทำให้อสมเรานะคะมีการพัฒนาในการที่จะกล้าที่จะไปประเมินพัฒนาการเด็กมากขึ้นนะคะจากที่เขาได้รับความรู้ในการถ่ายทอดการอบรมจากวิทยากรนะคะซึ่งวิทยากรนะคะของเรานะคะได้จาก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเดชอุดมนะคะแล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยว กับ
เป็นอบรมเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นอบรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อ๋อเป็นการอบรมเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ DSPM นะคะซึ่งเกี่ยวกับการประเมินพัฒนาการเด็กนะคะซึ่งก่อนที่จะมีโครงการหรือว่ามีการอบรมนะคะเราก็จะมีการประชุมนะคะคณะกรรมการเพื่อในการจัดตั้งนะคะว่าคนไหนมีบทบาทยังไงนะคะ ผู้ที่เป็นประธานของเราก็จะเป็นนายกองค์การบริหารส่วน ตำบลนาสวงนะคะแล้วก็จะมีพัฒนาชุมชนนะคะคุณครูนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพยาบาลวิชาชีพนะคะแล้วก็ อาสาสมัครสาธารณสุขนะคะในการร่วมของเราในการจัดทำโครงการนะคะค่ะ ในการที่อบรมนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น part นะคะ part อบรมเกี่ยวกับ อาสาพัฒนาก็คืออสมนะคะแล้วก็สำหรับผู้ปกครองนะคะซึ่งเราจะแบ่งเป็น part เป็นรอบไปนะคะเพราะว่าถ้าเอามาพร้อมกันนะคะบางทีการปฏิบัติจะไม่เหมือนกันสำหรับผู้ปกครองก็จะมีหน้าที่ในการให้ความรู้แล้วก็พัฒนาสำหรับเด็กที่อยู่บ้านนะคะว่าเราจะต้องสังเกตยังไงว่าลูกหลานเรามีพัฒนาการสมวัยไหมหรือว่าพัฒนาการล่าช้าไหมนะคะถ้าเป็นในส่วนของ อาสาสมัครพัฒนา ในการอาสาพัฒนาเด็กพัฒนาการเด็กนะคะกลุ่มนี้นะคะก็จะมีหน้าที่ในการที่ต้อง ทำเป็นทั้งการปฏิบัตินะคะการดูว่าเด็กคนนี้มีพัฒนาการสมวัยไหมพัฒนาการล่าช้าไหมถ้าในกลุ่มที่พัฒนาการล่าช้านะคะเราก็จะมีการติดตามการกระตุ้น1 เดือนนะคะ1 เดือนเราจะไปกระตุ้นว่าเขามีพัฒนาการสมวัยไหมถ้าใน1 เดือนแล้วพบว่ายังมีพัฒนาการล่าช้าอยู่นะคะเราก็จะมีการประสานมาทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะเพื่อออกติดตามและประเมินพัฒนาการเด็กร่วมอีกครั้งหนึ่งนะคะในการประเมินพัฒนาการเด็กถ้าพบว่าล่าช้าจริงๆเราจะมีการประสานทางแม่ข่ายของเราก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดมนะคะในการส่งเด็กเพื่อไปเข้ารับคลินิกกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะซึ่งแม่ข่ายของเราดีอย่างหนึ่งคือมีแพทย์เฉพาะทางแล้วก็มีพยาบาลเกี่ยวกับเด็กนะคะที่เกี่ยวกับคลินิกกระตุ้นพัฒนาการเด็กโดยตรงนะคะอันนี้เป็นข้อดีของเราเลยนะคะแล้วก็เป็นจุดแข็งของเครือข่ายของเราค่ะ นะคะแล้วก็ในกลุ่มที่พัฒนาคัดกรองพัฒนาการมาแล้วเราจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเร่งด่วนกลุ่มเร่งด่วนเราจะต้องรีบส่งเพราะว่าถ้าอายุเยอะนะคะแล้วมีพัฒนาการล่าช้าก็จะทำให้เด็กคนนั้น มีการประเมินหรือว่ามีการแก้ไขที่ล่าช้านะคะซึ่งจากการตรวจพบของในส่วนของอบตนะคะมีเด็กคนหนึ่งคืออายุ3 ปีแล้วแต่ไม่ยอมพูดนะคะ
อืมครับ
จากการที่พ่อแม่ ได้รับการอบรมจากเราไปนะคะในการเข้า ร่วมกิจกรรมของเรานะคะเขาก็เกิดการยอมรับนะคะว่าเขาจะต้องนำบุตรหลานของเขามาเข้าการรักษาหรือว่ามาเข้าการคลินิกของกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะจากแต่ก่อนเขาไม่ยอมรับนะคะคุณครูหรือว่า คนที่เป็นอยู่ข้างๆบ้านไปบอกว่า ลูกมีพัฒนาการล่าช้านะเขาจะบอกเลยว่าพ่อแม่ก็บอกทั้งสิหลาเราซาพูดช้านะคะแล้วก็ เป็นเพราะกรรมพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะตัวนี้มันเกิดจากเด็กดูสื่อโทรศัพท์มากเกินไปนะคะเพราะว่าเด็กบางคนจะอยู่กับคุณตาคุณยายนะคะพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยนะคะส่วนคนไหนที่พ่อแม่อยู่ด้วยก็จะมีเวลาในการที่จะเล่นหรือว่าคุยกับลูกนะคะส่วนถ้าเป็นคุณตาคุณยายหรือว่าคุณย่าคุณปู่ที่อยู่ด้วยนะคะก็จะให้ดูโทรศัพท์
ครับ
ดูทีวีอย่างเงี้ยค่ะเปิดไปเขาก็ไปทำงานนะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งและเป็นอุปสรรคของเราในการที่จะ
อืม
ในการจัดทำกิจกรรมตรงนี้นะคะเพราะว่า บางที คุณตาคุณยายไม่มีเวลาที่จะมานะคะแล้วก็อาจจะไม่สะดวกนะคะถ้าเป็นผู้ปกครองก็โอเคนะคะก็จะมา เกี่ยวกับสังเกตอาการและการกระตุ้นพัฒนาการเด็กของลูกได้นะคะซึ่งเรานะคะถือว่าโครงการที่ได้ทำไปนะคะประสบผลสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือผู้ปกครองนะคะเกิดความเข้าใจนะคะแล้วก็ตระหนักนะคะในการที่จะ สังเกตแล้วก็พัฒนา เกี่ยวกับพัฒนาการเด็กให้มีพัฒนาการสมวัยมากขึ้นนะคะซึ่งหวังว่านะคะโครงการนี้ถ้ามีอีกเป็นโครงการที่ดีนะคะในการที่จะทำให้เด็กของเรา มีความ ฉลาดนะคะในทางด้านอารมณ์ทางด้านการเรียนรู้นะคะแล้วก็เป็นผู้นำของประเทศได้นะคะตัวนี้เนาะถ้าเกิดว่า ถ้าไม่มีโครงการนี้ถามว่า เด็กจะฉลาดไหมก็จะได้เป็นบางส่วนนะคะเพราะว่าเด็กบางคนผู้ปกครองยังไม่รู้เลยว่า0 ถึง 5 ปีต้องสังเกตอะไรบ้างนะคะเพราะเด็กแต่ละคนเนี่ยจะมีความเจริญพัฒนาการไม่เหมือนกันนะคะทางด้านโภชนาการพัฒนาการทางด้านต่างๆกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็การเรียนรู้ต่างๆเด็กไม่ได้เท่ากันหมดทุกคนนะคะถ้าเราไปอยู่ในกับเด็กจริงๆนะคะผู้ปกครองจะรู้ที่สุดนะคะเพราะว่าผู้ปกครองอยู่กับเด็กตลอดนะคะอยู่มากกว่าคุณครูนะคะคุณครูอยู่กับเด็กแค่8 ชั่วโมงแต่ผู้ปกครองอยู่24 ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำมากับเด็กนะคะแล้วก็มีการคัดกรองทุกๆวันศุกร์นะคะขององค์การบริหารส่วนตำบลนาสวงแล้วก็เทศบาลนาสวงนะคะก็คืออาสาพัฒนาเราก็จะร่วมกันประเมินในเด็กที่เป็นเราจะมีจ่ายยาเสริมธาตุเหล็กให้เด็กแล้วก็มีการประเมินพัฒนาการเด็กด้วยนะคะในชุมชนนะคะโดยกิจกรรมของเราเนี่ยมีกล่องพัฒนาการเด็กนะคะซึ่งให้ทุกหมู่บ้านนะคะแล้วก็อาสาพัฒนาการเด็กจะถือกล่องนั้นไปนะคะในกล่องนั้นก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการประเมินพัฒนาการเด็กตั้งแต่0 ถึง 5 ปี ตัวนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ในกิจกรรมนี้ที่เราได้รับงบประมาณมานะคะแล้วก็ใช้ในการที่จะมาประเมินพัฒนาการเด็กของเราอีกทีหนึ่งค่ะจากที่เราได้รับความรู้แล้วเราก็มีเครื่องมือในการที่จะลงไปเก็บในส่วนที่เป็นการพัฒนาการเด็กเสริมเข้าไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ผมถามกลับไปที่พี่ครับว่า จากที่เราลงไปคัดกรองเด็กนะครับ มันมีเคสไหนไหมครับ ที่มัน ที่เรามีความรู้สึก ภาคภูมิใจ ในการทำงานเรื่องเนี้ยครับ มีพบเคสที่มัน
ก็จะมี
ครับ
ค่ะก็จะมีเคสหนึ่งนะคะเด็กคนนี้ไม่พูดเลยที่เคยเล่าไปนะคะแล้วก็ผู้ปกครองตอนแรก ไม่มีเวลาให้ลูกเลยนะคะไปทำงานจากทีนี้พอเขามาร่วมกิจกรรมแล้วเราแนะนำไปนะคะเขาดีใจมากนะคะแล้วก็เขาเนี่ยมาหาเราที่รพ.สต.เลยว่าคุณหมอ อยากช่วยลูกจะทำยังไงเพราะลูกอ่ะ3 ปีครึ่งแล้วแต่ไม่พูดแล้วก็ไม่นิ่งนะคะทีนี้เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณหมอนี่ก็คือจะช่วยในการที่จะประสานทางแม่ข่ายของเราให้นะคะในการเข้าพบเพราะว่าในการเคสแต่ละเคสที่จะไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชต้องผ่านเจ้าหน้าที่รพสตในการเขียนใบ refer หรือว่าใบส่งตัวให้นะคะเราเขียนปุ๊บพอไปถึงโรงพยาบาลอาทิตย์ถัดมานะคะคุณแม่เขามาหาเราอีกแล้วบอกว่าดีใจมากเลยคุณหมอเพราะว่าอยากลูกที่ไม่นิ่งแล้วก็ไม่พูดตอนนี้เริ่มพูดได้นะคะพูดเป็นคำนะคะก็คือจะไม่ได้ต่อเลยไม่ต่อเนื่องก็คือจะพูดได้เป็นบางคำอย่างเช่นแม่พ่ออย่างนี้นะคะกินหรือว่าไปนู่นไปนี่ค่ะก็คือเขาจะพูดออกมาได้เป็นคำแล้วนะคะจากแต่ก่อนคือไม่ยอมพูดมีแต่ร้องไห้อย่างเดียวค่ะก็คือกลายเป็นจากที่เราพยายามช่วยเขาจากแต่ก่อนที่เขาไม่เชื่อเลยคุณครูพูดเขาก็ไม่เชื่ออันนี้เป็นเคสที่ประทับใจมากนะคะในที่ที่ทำโครงการนี้ค่ะทำให้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กมีความสุขในการที่เขาที่จะช่วยเหลือกันและกันค่ะไม่ใช่ว่าเราช่วยอยู่ฝ่ายเดียวก็คือผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมค่ะ
แสดงว่าจากการที่เราลงไปทำงานในพื้นที่มีการสื่อสารมีการจัดเวทีพูดคุยกันมีการอบรมอะไรต่างๆพวกนี้มันช่วยให้ผู้ปกครองเองเขายอมรับในเรื่องของพัฒนาการของลูกเขามากขึ้นไม่ก็คือมีเกิดความตระหนักมากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยครับจากที่คุณพี่ทำมาครับพี่มองว่าอะไรมันเป็นส่วนสำคัญหรือปัจจัยที่มันสำคัญที่มัน มีผลกระทบต่อพัฒนาการเด็กมากที่สุด
ปัจจัยที่สำคัญนะคะถ้าทางด้านลบนี่หนึ่งละทางด้านเศรษฐกิจแน่นอนนะคะทางด้านสังคมด้วยนะคะเศรษฐกิจพ่อแม่ต้องออกไปทำงานนะคะแล้วก็ทิ้งลูกไว้กับคุณตาคุณยายนะคะส่วนที่สองก็คือด้านสังคมนะคะเด็กอยู่ในกับหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะแล้วก็ไม่มีการไปพูดคุยกับใครเลยนะคะส่วนในด้านดีคือเนี่ยค่ะการจัดกิจกรรมนี้ทำให้เขามี ในกิจกรรมที่พบปะกันนะคะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่า ตอนนี้กิจกรรมนะคะลูกของคุณเป็นแบบนี้นะคะส่วนเด็กปกติเป็นแบบนี้เด็กไม่ปกติก็จะวิ่งนะคะก็จะไม่นิ่งในการเข้าร่วมกิจกรรมเนาะถ้าเด็กที่มีพัฒนาการสมวัยเขาจะฟังแล้วเขาก็จะปฏิบัติตามใช่ไหมคะแต่ถ้าเด็กคนไหนที่พัฒนาการเขาไม่เป็นปกติเขาก็จะมีไม่หยุดนิ่งแล้วก็จะวิ่งของเขาไปอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็คือเราจะค่อยๆปรับไปนะคะแล้วก็ทางด้านนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ปกครองเกิดการยอมรับมากขึ้นนะคะในการร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็มีการสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานนะคะถ้ามีความผิดปกติเขาก็จะรีบมาหาคุณหมอมาปรึกษาเราก่อนนะคะแล้วก็ปรึกษาอาสาพัฒนาการเด็กด้วยถ้าอาสาพัฒนาการเด็กบอกว่าแบบนี้ต้องรีบไปหาคุณหมอนะเขาก็จะเข้ามาในที่รพสตซึ่งรพสตก็จะประเมินให้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลแม่ข่ายอีกครั้ง
และทีนี้ครับจากการส่งดำเนินโครงการไปแล้วก็มีการส่งเสริมพัฒนาการเด็กก็คือกิจกรรมหลักๆก็จะมีในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็การอบรมพัฒนาศักยภาพอาสาพัฒนาการเด็ก มีการตรวจคัดกรองเด็กอะไรอย่างนี้ครับ พี่คิดว่า มันน่าจะมีอย่างที่พี่บอกว่าปัจจัยในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กที่จะทำให้เด็กดีมีพัฒนาการที่ดีกับมีพัฒนาการที่ไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่มีเรื่องแค่ของเรื่องของโภชนาการหรือเรื่องของร่างกายความผิดปกติของร่างกายอย่างเดียวแต่มีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมเรื่องของอะไรต่างๆพวกเนี้ยพี่มีข้อเสนอแนะยังไงในการที่จะทำงานเรื่องเนี้ยต่อไปในอนาคตนะครับ
ก็อยากให้ทุกภาคส่วนนะคะเล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ตระหนักเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กแล้วก็ต้องมีการส่งเสริมนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานที่เป็นส่วนท้องถิ่นอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะมีงบประมาณที่จะลงมาให้กับชุมชนมากขึ้นนะคะไม่ใช่ว่า ความสำคัญของเด็กตอนนี้ถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็กนะคะแล้วเราไปให้แต่ตอนที่เขาเป็นช่วงวัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้เด็กมีความสำคัญมากเพราะว่าด้วยการที่เจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มากขึ้นนะคะ ถ้าเราตระหนักและเล็งเห็นตรงนี้เด็กทุกคนจะมีพัฒนาการที่ดีและมีพัฒนาการสมวัยมากขึ้นค่ะ ก็อยากฝากไปถึงภาคีเครือข่ายเนี่ยค่ะที่เป็นท้องถิ่นของเราเนี่ยค่ะแล้วก็ในส่วนกลางนะคะอย่างเช่นสสสเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีน่าจะมีการสนับสนุนมาหาท้องถิ่นด้วยนะคะหน่วยงานราชการต่างๆนะคะโรงเรียนนะคะศูนย์เด็กทุกศูนย์เลยก็ได้ค่ะตรงนี้นะคะเพราะว่าในส่วนนี้เขาจะดูแลเด็กโดยตรงอยู่แล้วนะคะถ้าเราพัฒนาทางด้านนี้ก็จะทำให้เด็กเรานะคะมีพัฒนาการที่สมบูรณ์แน่นอนค่ะ
ก็เป็น ข้อเสนอที่ อาจจะหมายรวมถึงท้องถิ่นเป็นหลักในการเป็นเจ้าภาพเนาะแล้วก็ในส่วนของภาคีเครือข่ายที่จะมาช่วยกันทั้งทางโรงเรียนเองทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลเองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเองหรือแม้กระทั่งชุมชนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมาร่วมกันทำเรื่องนี้เพราะว่าการพัฒนาเด็กเด็กพัฒนาบุคลากรของประเทศชาติเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไปรอ ไปพัฒนาเขาตอนที่เขาเติบโตไปแล้วซึ่ง พี่อาจจะมองว่ามันช้าเกินไปเนาะ มันอาจจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่การที่เป็นเด็กเพราะว่า มันจะได้มีการเตรียมความพร้อมในการเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับที่ได้ มาเล่าเรื่องราวแล้วก็รูปแบบของการทำงานในพื้นที่ของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กซึ่งปีหน้ายังทำต่อไหมครับเรื่องนี้
ตอนนี้พี่ย้ายมาอยู่อีกตำบลหนึ่งแล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะทำอีกตำบลหนึ่งก็คือตำบลป่าโมงนะคะ ตอนนี้พี่ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าโมงค่ะ
ครับผมก็ยังทำต่อนะว่าแต่ว่ากลไกหรือเครือข่ายที่เรา จัดตั้งไว้ในพื้นที่อะคิดพี่คิดว่าเขายังคงจะทำกิจกรรมแบบนี้ต่อไหมคือการช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็คัดกรองเด็กนะครับหลังจากที่โครงการนี้มันจบไปแล้วอะ มันยังอยู่ต่อไหมหรือว่ามันก็จบไปพร้อมกับโครงการ
เขายังทำ เรายังทำต่อเนื่องค่ะเพราะว่าเรามีของพัฒนาการเด็กตัวนี้ให้ทุกชุมชนนะคะในอาสาพัฒนาการเด็กของเราซึ่งในชุมชนของตำบลนาสวงหรืออบตนะคะเขาก็จะมีของพัฒนาการเด็กนี้ซึ่งออกประเมินทุกๆวันศุกร์อยู่แล้วค่ะพร้อมกับจ่ายยาเสริมธาตุเหล็กแล้วก็สำรวจโรคน้ำยุงลายด้วยค่ะค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมหลัก
ครับผมงั้นวัน
ในการต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนนั่นแหละค่ะจน
อืม
ได้ค่ะ
ดีมากเลยครับงั้นวันนี้ต้องรบกวนพี่เท่านี้นะครับขอบพระคุณที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ